อ่ะลำซีต่อเลยครับตาปึ๊บ ดู วันนี้มาส่งเครื่องคั้น รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ F5 800 วัตต์โปรพัทนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือมี ทำ ในส่วนของการเดินสายไฟการจุดต่อน็อตสแตนเลสโครงสร้างเป็นสแตนเลส โครงสร้างเสาก็เป็นสแตนเลสนะแล้วก็ไอ ที่พิเศษขึ้นมาแบบเป็นจุดที่ตั้งใจทำมากก็คือ ที่กันน้ำนะครับ ที่กันน้ำที่จะ ไหลลงเครื่องนะครับ แล้วทำมาใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันคืออยู่ตรงไหนนะครับ
แห้งแห้ง อืม
ส่วนการคั้นอ้อยก็แห้งเหมือนเดิมนะครับ ก็แห้งสะอาดเหมือนเดิม
แห้งคักขนาดเลยเนาะ
ครับ อยู่ที่บ้านนาขาท่า
เออนาขาท่า นาขาท่า
บ้านนาขาท่าตำบลพระทายนะครับอำเภอท่าอุเทน
ทักทาย
จังหวัดนครพนมนะครับ
อืม
ติดกับแม่น้ำโขงนะครับเนี่ยถัดไปตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงนะ อาจจะนาตรงนี้ไปฝั่งหนึ่งก็เป็นแม่น้ำ
ข้ามทุ่งนาไปเป็นน้ำโขง
หนาว ข้าม ครับ
อืม
เนี่ยมาส่ง วันนี้ค่อนข้างไกลนะครับ อากาศก็ หนาวเย็นนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับจะให้ดูว่า ตรงไหนนะที่เป็น จุดกันน้ำไม่ให้ไหลลงสู่มอเตอร์นะครับ เปลี่ยนแปลงหลาย <laughs> หล่นนะตา <laughs> มันเอ็นไม่เป็นไร อยู่ก่อนก็ได้ครับตา อยู่ก่อนปึ๊บ stop เครื่องก่อนนะครับมับเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนเหยือกเดี๋ยวมันจะเต็มแล้ว
อืม
เนี่ยอ้อยตา
ใส่ให้มันเต็มเลยไปยัง
มันเอียงออกแล้วมันจะหกไงฮะ
อืมนี่บอก
ไม่ต้องเต็มหรอกเดี๋ยว เหยือกใหม่ใส่เข้าไป
โอ้บ่ได้เอาในกล่องมาใส่เนาะ
นี่กองข้างนอกก็ได้แล้วก็เรา
อืมล้างไม่ค่อยได้คน
นี่เราก็มากองข้างด้านนอกเอา นะครับ รุ่นนี้นะครับที่เปลี่ยนแปลงไปก็มี1จุดกันน้ำไหลลงเข้าสู่มอเตอร์ด้านในนะครับ เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิป แล้วก็นี่ครับ พื้น stand ด้านหน้านะครับ กันฝุ่นนะครับ ไม่ให้ไหลลงไปตรงเหยือกละนะครับเป็น stand ไม่ได้เว้าโค้ง นะก็คือเป็น stand ราบเรียบเลย ด้านบนสแตนเลสเป็นแผ่นเดียวกันหมดทั้งเครื่องนะครับ
เออ
ทั้งแถบเลยนะครับ เป็นแผ่นเดียวไม่มีรอยต่อนะครับ แต่จะมีตรงไหนที่เป็นรูที่ว่าจะเป็นต่อเป็นตรงไปด้านล่างเนี่ยตรงบริเวณโซ่เป็นจุดสายไฟก็คือเราจะ มีตัวกันน้ำนะครับ ส่วนสายไฟก็มีซีลด้านในนะครับ สายไฟก็มีขนาด ใหญ่ขึ้นนะครับ สายไฟมีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับ รูปแบบสวยงามแน่นหนานะครับ ช่องระบายอากาศก็มีเพิ่มขึ้นนะครับ มีรอบด้านครับผม มีรอบด้านเลย ครับด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มีด้านข้างก็มี
อืม คักๆๆเนาะ แห้งแห้งขนาดเลย
นี่ครับก็แห้งสนิทภายในครั้งเดียวนะครับ
เออแห้งแห้ง
น็อตก็เป็นน็อตสแตนเลสทั้งเครื่องนะครับ เปลี่ยนน็อตทุกตัวนะครับด้านนอกด้านในเป็นสแตนเลสหมดนะครับ ตัวนี้มันเป็น ตัวนี้เป็น304นะครับ เป็นเกรดอุตสาหกรรมอาหาร
อืม
ครับ อันนี้ครับประสิทธิภาพการคั้นนะครับ ก็อ้อยก็ออกมา แล้วก็แผ่น ถาดบังคับทางออกอ้อยก็นี่ฮะ เรา ทำมาแบบชิดเลยนะครับ คือไม่มีการม้วนกลับของอ้อยนะครับ ของชานอ้อยมีการม้วนกลับเพราะว่า นี่ครับ เพราะว่าเรา นี่ครับนี่ ตาเดี๋ยวหยุดกันแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมใส่ถาดได้ก่อน แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับนี่
เตรียมแต่กลางคืนพี่น้อง
ฟึบ นี่ฮะเกาะไปกรึบ เนี่ยมันจะมาชิดกับลูกกิ้งเลยแต่ไม่ติดไม่ได้ขูดกันนะฮะนี่คราวนี้พอชานอ้อยออกมาเนี่ยมันก็จะไหลลงไปเลยไม่มีสิทธิ์ที่จะม้วนกลับคืนดันตะแกรงถอยคืนไม่มีทางนะฮะอันนี้เป็นจุดที่แก้ไขมาอีก แก้ไขหลายจุดนะครับ
สำคัญนำเฮากองเนาะ
จุดต่อสายไฟด้านในเครื่องเป็น terminal นะครับเป็นแจ็คเสียบละไม่ได้ต่อตรงเหมือนแต่ก่อนก็คือเดินไฟดีขึ้นนะครับจาก เป็นแก้ไขปรับปรุงนะครับจาก ข้อคอมเมนต์ต่างๆนะของเครื่องรุ่นก่อนๆนะครับก็พัฒนาไปเรื่อย นะครับ
หนูอาบน้ำแล้วเด้อ
อ้อย2ลำนะน้ำด้วยน้ำ2เหยือก
อืม
เหยือกละ
แห้งคัก
เกือบ2ลิตรนะลิตรกว่านะครับโอเค อ้าวหมดอ้อยหมดเลยให้ละเนี่ยได้น้ำเยอะอยู่ครับอ้อยมันลำใหญ่เครื่องก็รีด ระดับหนึ่งก็ดีนะครับนี่ตาน้ำนี้หมดเลย
เออ
<laughs> เดี๋ยวให้มันหมดก่อน ถ้าตาอยากจะเอามาก็มาเทด้านนอกได้เนี่ย
อืม
นะครับให้ถามมันเอียงแล้วก็ใช่ครับ
มันยังอยู่ในเนาะ
ถ้าอยากจะให้มันออกหมดแบบโดยไม่ต้องถอดตะแกรงมาก็เสริมตูดฝั่งนู้นนิดนึงดันขึ้นมาให้มันเอียงนิดเดียวไง
เออ
ใช่ครับ
ตู้ตัวนี้เนาะ
ใช่ให้มัน
ลองขึ้นจักหน่อย
เสริมนู่นเสริมนู่นเสริมฐานเครื่องเราน่ะครับผม
เออ เสริมเครื่องให้มันนั่นมาจักหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
มันเอียง
ครับผม วันนี้ก็
บ่เป็นหยังเนาะ
มาถึงก็ทำความสะอาดเครื่องนะครับแล้วก็มีปรับไอ้ตำแหน่งของจาน
อ่า ใส่มาซิมดูบัดนี้
<laughs> จานกับโซ่นะครับเดี๋ยว
แก้วมาดูครับ
ให้ตาเป็นคน นะจับให้ยายเป็นคนตอกโอ้ช่วยกันครับวันนี้ มาเครื่องปรับ เครื่องนี้พอดีมาใหม่ล่าสุดนะปรับยังไม่ 100% ก็เลยมาแต่งมาปรับ อีกนิดนึงนะปรับจานกับโซ่นะครับ แล้วให้ลูกค้าช่วยกันทำครับวันนี้
ชิมก่อน
<laughs> ลูกค้าก็จะเห็นอ๋อมันปรับตรงนี้นี่เอง นะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็เดินทางต่อนะครับไปนครพนม ไปเนี่ยครับยาย รูปปั้นพญานาคนะครับ มาทีไรก็ไป <laughs> ทุกครั้งแหละมานครพนมทีไร แม่บ้านเขาชอบไป
ไปไหว้
ผมก็ มีโอกาสมานครพนมก็ไปตลอดแหละ
ไปขอโชคขอลาภนำเพิ่นเนาะ
เอาคนนี้มาชิม
เออ
จืดจริงไหม
เออมาชิม
ก็บอกเนาะ <coughs> ไปส่งมาหลาย
แถวอีกเด้
<coughs> ไปส่งมาหลายที่นะครับ ไอ้เขาบอกว่าใส่ขี้ควายแล้วน้ำอ้อยจะจืดนะครับ
อืม
เรามาชิมกันดูว่าจืดจริงไหมนะครับ แต่ ก็มีหลายส่วนที่มันก็
จืดบ่
มีติดออกเปรี้ยวๆเค็มๆจริงๆด้วยแต่ว่า
เฮ้ย
ได้ครับแต่ว่ามันหวานไง
มันหวานอยู่เด้
แต่ว่ามันหวานอยู่ครับมันไม่ได้เค็มเลย
บ่จืดเลย
เป็นอย่างนี้แหละถ้าใส่ขี้ควาย ตาปีหน้าลองดูนะขี้ควายไม่ต้องใส่ใส่แต่ขี้วัวอย่างเดียว มันจะหวานไปทางหวานเลยไปทางหวานก็หอม
อืม
แต่ที่จริงต้องใส่ขี้หมูเนาะ
หวานหวานหวาน
หมูมันกินหัวอาหาร มันก็ ขี้มันก็จะมีฟอสฟอรัสเยอะ วัวมันกินหญ้ามันก็จะมีไนโตรเจนเยอะ
เด้อ
อืม
อืม
ครับ ต้องใส่ขี้หมูต้องใส่ขี้ไก่ไก่ก็กินหัวอาหารเนี่ยก็
ไก่เนาะ
ครับก็จะหวานฟอสฟอรัสเยอะ
มันได้หลาย
แต่ใส่ขี้วัวเนี่ยมัน
อ้อยลำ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 
ลำมันงามแต่ผมอธิบายไม่ได้ว่าไอ้ขี้วัวกับขี้ควาย ขี้วัวมันหวานแต่ขี้ควายมัน จะออกมีรสเปรี้ยวเค็มปนมาด้วยกับน้ำอ้อย
อืม
อย่างเดี๋ยวปีหน้าตาลองขี้ควายไม่ต้องใส่เด็ดขาดใส่แต่ขี้วัวอย่างเดียวแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยครับ
ใส่
รสชาตินี้อร่อยนะ
ใส่ครั้งเดียวนั่นแหละ
นั่นแหละ มีส่วน
แต่ ตั้งแต่ปลูกอยู่แล้ว
นั่นแหละมีส่วน
อืม
แต่อร่อยอยู่ครับอร่อยอยู่มันไม่ใช่ว่าจะเค็ม เป็นสีสันดีนะ
อืม
มีออกเปรี้ยวๆเค็มๆด้วยหวานๆปนกัน ขายได้ครับรสชาตินี้ขายได้ สีน้ำก็เขียว
มันก็บ่หวานปานใด
สีน้ำออกโทนนี้ตลอดเลยตั้งแต่นี่แหละ
พอดี อืม
ถ้าแถบติดแม่น้ำโขงเนี่ย จังหวัดไหนที่ติดแม่น้ำโขงเนี่ยสีน้ำอ้อยสีเดียวกันหมดเลย
สีนี่เลยเนาะ
ใช่ครับเขียวไม่เหลืองนะเขียวอย่าง
อืม
เขียวอมเหลืองแต่ไม่เหลืองอมเขียว อำเภอเซกาบึงกาฬ
อืม
อำเภอ ไอ ปาปากอะไรนะ ใช่ไหมอำเภอปาปาก
อืมปากปาก
ผมมาส่งเหมือนกันหมดเลยสีน้ำ
อันนี้ปิดเลยตัวนี่เนาะ
อำเภอโซ่พิสัย
ไฟคือบ่เข้า
อำเภอ พรหมวิสัยอะไรเงี้ยหลายอำเภอ อำเภอศรีวิไล นี่เนี่ยสีน้ำแบบเดียวกันเลยครับสีน้ำแบบนี้เลยบึงกาฬ ท่าอุเทน นครพนมเนี่ยถ้าแถบติดแม่น้ำโขงก็จะเป็นส่วน
ถ้าใส่ลำหนึงมันสิได้จักขวดนี่ ขวดละ 10บาท
โอ้ลำหนึ่งถ้าลำของตาลำใหญ่ๆมันเยอะนะครับเพราะว่า อย่างเนี้ยอย่างนี้เราคั้นกันเท่าไหร่สองลำใช่ไหม
สองลำ
สองลำใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ได้สองเหยือกแล้ว ก็อันนี้ ถ้าตาใช้ ขวด200 ซีซีกรอกอ่ะ อย่างอันเนี้ยมันได้
อืม
งามอยากไปหาเขาได้หรอ
อย่างอันเนี้ย
ซิมมึงดู
อันนี้มัน
น้ำอ้อยน่ะ
1,000 อันนี้มัน1ลิตร1 ลิตร
อืม
จิบมึงดู
1.3 ถ้าใส่ขวด
ใส่ขวดได้อยู่ดิ
เออ
200เนาะ
ใส่น้ำ
เนี่ยถ้า
ใส่
1
มึงเหลือ
น้ำแข็งหลายสิบ่มันสิบ่หวาน
2 3 4ประมาณ5ขวดครับ5ขวดกว่า
อืม เออ
ถ้าขายขวดละ10ก็ประมาณ50 บาท ถ้าไปกรอกใส่ขวด200 ซีซีนะขวดละ10 บาท
เออ
ครับแต่ถ้า250ก็ได้ประมาณ4ขวดละมั้ง
ที่ไหนขวดละ10 บาทซื้อมากิน
4ขวด 4ขวดก็เนี่ย ถ้าขายขวดละ20ถ้าใช้400 ซีซีก็เอาเนี่ยไม่มีหารกันเนี่ยเพราะว่าเนี่ยมันคั้นมาแล้วมันได้1,300 ลิตร ลิตรกับอี300 ซีซี1ลิตรกับอี300 ซีซี
นี่ซื้อมากินนะขวดละ10 บาท
อันนี้250ครับอันนี้ 250 ซีซี
250 ซีซีเนาะ อืม
ปากกว้าง250 ซีซีปากกว้างไซส์นี้ก็ได้ครับอ้อยตัวเองไซส์นี้ไม่ขาดทุนหรอกเพราะว่าอ้อยงามอ้อยน้ำเยอะอยู่
อืม
ก็ ถ้าไซส์นี้เนาะ ถ้าไซส์นี้ เนี่ยเอาตีนี่1ลิตรนะตาอยู่ตรงนี้สมมติว่า1ลิตร
เออ
ก็ได้ประมาณ4ขวด
4 ขวดเนาะ
ตีไป4ขวด4ขวดก็40 บาทเนี่ย40 บาท อ้อยลำหนึ่ง
มีอีกเลยจ้ะ
ประมาณ40 บาท40กว่าบาทด้วยเพราะว่าอันนี้คิดแค่1 ลิตรไงนี่มันมีเศษแล้วก็ที่เราเทกินไปด้วยตาก็ได้2ลำก็จะประมาณ80
เออ
บาท
อืม
ถ้าลำใหญ่ๆแบบนี้นะ ถ้าขายได้นะ <laughs> ถ้าขายดีขายดีขายได้ก็ได้เงินอยู่ครับ
ขายได้อยู่พอได้ขายอยู่ดอก
ขายได้อยู่ แถวนี้ได้ขายอยู่เนาะ
มันบ่มีคนคั้น
แถวบ้านผมเนี่ยแทบจะเหยียบขากันนะครับ
แถวนี้มันบ่มีเลยแหละ
<laughs> เยอะ
อืม
เยอะ
อันนี้บ่มี
เยอะครับเยอะแถวบ้านผมเนี่ยโอ้เยอะพ่อค้าผมไปขายเนี่ยโอ้เยอะ
มีหมด
ครับ
หมดบ้านนี่ก็หากันนี่แหละพ่อนี่แหละเป็น
อ๋อครับ
คนแรก
คิดว่าได้ขายอยู่ดอกก็บ่ได้คิดเอาหลายดอกมือละ300
ทั้งหมู่บ้านใช่ไหม
400นี่นะ
โอ้อยู่ได้แล้วครับอยู่ได้แล้วครับ
ขายทาง
เออคันอยู่
ใช่ครับ
อืม
น้ำนี่แหละ
อยู่ได้แล้วครับ
เออ
มันมีอันผลไม้ในสวนน้ำแน่เด้
มักกีดานะมักกีดา
ครับผม มีขายไหมครับนี่
ฝรั่งนี่
มีขายไหมตอนนี้
บ่มี
เอาไม่มี <laughs> ยังไม่ได้
เออมันไม่แก่
มันบ่ทันได้แก้พอ
อ่า ครับครับ
มาทุกมื้อมื้อนี้แหละยังมีบ่มา
จะ
โอเค
จะเกี่ยวมาซิมอยู่
มาซิมด้วย
แต่ถ้าคลิปลงสิเปลมาซิมมัน
โอเค โอเคเดี๋ยว
ไปหา
ไงผมขอตัว กลับก่อนนะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจบคลิปก็ ฝากเลยครับสำหรับเครื่อง F5 800 วัตต์โปร พัดรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรุ่นปี 2023 นะปี 2665 นะครับเพิ่มหลายจุดนะครับดังที่กล่าวมา เดี๋ยวต่อท้ายให้ดูนะครับว่าตรงไหนเดี๋ยวชี้ให้ดูนิดหนึ่งสวัสดีครับ
ไก่ดิ
บ่อย บ่อยสำหรับอัน
ปล่อยอันนี้ก็บ่ได้หรอ
เป็นเอาแผ่นสีเขียวแผ่นเดียวเลย หู
รู้อยู่เลยโอ้
โอ้